ตัวอย่างข้อสอบ o-net ปี สี่สิบเก้า ถึงปี ห้าสิบแปด เริ่มที่ข้อแรก ข้อที่ หนึ่ง เป็นข้อสอบ o-net ปี สี่สิบเก้า ข้อ หนึ่ง โจทย์บอกว่า root สองบวก root แปดบวก root สิบแปดบวก root สามสิบสองทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใด อันดับแรกเราเริ่มที่ root แปดเนี่ย นะครับ root แปดคืออะไร root แปดคือ มันคือ root ของสองคูณสองคูณสอง จะดึงออกนอก square root ได้ซึ่งเป็นรากที่สองเนี่ยต้องซ้ำกันสองตัว นะครับก็จะกลายเป็น สอง root สองนั่นเอง นะครับแต่ถ้า root สิบแปด แยกตัวประกอบได้เป็นสองคูณสามคูณสาม ดึงออกนอก root ก็จะกลายเป็นสาม root สองนั่นเองนะครับ root สามสิบสอง แยกตัวประกอบได้เป็นสองคูณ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 กันห้าตัว ดึงนอก root ต้องซ้ำสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นสี่ root สอง นะ เอามาบวกกันจะได้อะไรเอ่ย ก็คือ root สองบวกสอง root สองบวกสาม root สองบวกสี่ root สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับนี่คือโจทย์ที่เขาให้มานะจะเห็นได้ว่า เลขใน root เหมือนกันลำดับ root เดียวกันแล้วเวลาบวกกันก็ใช้สัมประสิทธิ์มาบวกกันนะครับ อ่าหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่กลายเป็นสิบ root สองนั่นเอง ทั้งหมดยกกำลังสองได้อะไร ยกกำลังสามารถกระจายได้ในคูณหารดังนั้นจะเท่ากับสิบกำลังสองและ root สองกำลังสองนะครับ root สองกำลังสองเป็นสอง สิบกำลังสองได้หนึ่งร้อย นั้นคำตอบออกมาก็คือสองร้อยนั่นเอง นะครับ ข้อนี้จึงตอบ choice ที่สี่นั่นเอง นะครับนี่คือคำตอบของข้อสอบ o-net ปี สี่สิบเก้านะจะเห็นได้ว่านักเรียนจะต้องรู้ว่าจะบวกลบ root ได้เนี่ยเลขใน root ต้องเหมือนกันก่อนนะครับเลขใน root เหมือนกันนะลำดับ root เดียวกันแล้ว root ยกกำลังสามารถกระจายได้ในคูณหารนะครับข้อนี้ใช้สมบัติสองอย่างนะ